โยกขึ้นโยกลงให้เต็มกำลัง เป็นความได้เปรียบเชิงวิศวกรรม และการเอาชนะ friction หากท่านเลือกผิดมันก็ไม่สามารถใส่ได้นะครับ สวัสดีครับผม วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องโรลเลอร์เพราะโรลเลอร์เนี่ยมีหน้าที่สำคัญมากในการรับน้ำหนักรถเกี่ยวทั้งคัน แล้วก็นำพารถเกี่ยวเคลื่อนที่ไปเกี่ยวข้าวตามที่ต่างๆ ที่เราตั้งใจ ในรถหนึ่งคันเนี่ยจะประกอบด้วยโรลเลอร์ สิบถึงสิบสอง ลูก ในการทำงานที่หนักขนาดนี้ของลูกโรลเลอร์ เราจำเป็นต้องใช้โรลเลอร์ที่มีคุณภาพดี และมีความทนทานสูง เราจะมีเทคนิคง่ายๆ ในการเลือกซื้อโรลเลอร์ให้ได้คุณภาพคุ้มค่าเงิน และมีความทนทาน มาดูกันเลยครับ หนึ่ง รูปร่างหน้าตาและผิวพรรณนะครับ โรลเลอร์ที่ดีขนาดความกว้าง ความยาว ขนาดแกนเพลาจะต้องถูกต้องตามสเปคตามรุ่นที่ท่านต้องการ เพราะโรลเลอร์มีหลายขนาด หากท่านเลือกผิด มันก็ไม่สามารถใส่ได้ สิ่งต่อไปที่เราจะต้องดูก็คือผิวพรรณผิวพรรณจะต้องเรียบเนียนการประกอบที่สะอาดสะอ้านมันบ่งบอกถึงความเอาใจใส่ของผู้ผลิตที่จะใช้วัสดุที่ดีในการผลิตสินค้าที่มีคุณภาพออกมา สอง ดูที่ความแน่นหนึบนะครับผม เราดึงให้สุดแรงเลยครับ โยกขึ้นโยกลงให้เต็มกำลังนะครับ ของดีจะต้องไม่กระดุกกระดิกให้เรารู้สึกได้ แสดงว่าเทคนิคการประกอบของเขาดี การขึ้นรูปที่เยี่ยมยอด การกลึงที่สุดยอด สาม ความนิ่มนวลในการหมุนนะครับ ทดสอบโดยการจับเพลาให้แน่นเต็มกำลังหมุนช้าๆ โรลเลอร์ที่ดีจะต้องหมุนด้วยความเรียบเนียนไม่ติดติดขัดขัดแสดงให้เห็นถึงการใช้ลูกปืนที่มีคุณภาพดี แล้วก็ชิ้นส่วนภายในเนี่ยเป็นชิ้นส่วนที่คุณภาพสูง การหมุนจะเป็นไปด้วยความเรียบเนียนไม่ตะกุกตะกักให้เรารู้สึกได้ สี่ ต้องเป็นโรลเลอร์ชนิดลูกปืนสองตลับเพราะอะไร ไม่ใช่เพราะว่าเป็นแบบติดรถมา แต่การใช้ลูกปืนสองตลับเป็นความได้เปรียบเชิงวิศวกรรม และการเอาชนะ friction นี่คือ สี่ เทคนิคนะครับผมในการเลือกซื้อโรลเลอร์คุณภาพสูง แต่ถ้าท่านยังไม่มั่นใจ ถามคนขายไปเลยครับผมว่ายี่ห้ออะไร เพราะยี่ห้อที่ดี ยี่ห้อที่มีชื่อเสียง ยี่ห้อที่อยู่มานาน เหล่านี้จะเป็นตัวการันตีได้ว่าเขาจะรักษาชื่อเสียงของเขาโดยการใช้วัสดุที่มีคุณภาพ และประกอบโรลเลอร์ที่มีคุณภาพ ให้เราได้ใช้กัน นี่คือ สี่ เคล็ดลับง่ายๆ ในการเลือกซื้อโรลเลอร์หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับผม